สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับน้องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับมาแล้วนะฮะสลับในชุดสรุปนะครับชุดสรุปสำหรับในหวยลาวนี่งวดที่แล้วนี่เข้าบนล่างยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับเนาะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับใครถูกกันบ้างขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันว่าอย่างน้อยๆนะฮะที่ผมทำไปยังมีคนถูกหวยยังมีคนโชคดีกันอยู่ก็จะได้มีกำลังใจอยู่เด้อนะครับเนาะอ่ะบางทีทำไปมีคนถูกโชคดีนะครับก็ดีใจน้ำนะครับเนาะอ่ะงวดนี้ก็อยากจะดีใจอีกนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันก่อนจะไปดูมาดูในสูตรสามตัวกันก่อนนะครับซึ่งในสูตรสามตัวเนี่ยมันไม่เข้ามันก็ยังมาในเลขเด่นนะผมก็จับเอาเลขเด่นจากในสูตรสามตัวนี่แหละนะครับแต่ในล่าสุดนะฮะทั้งสามสูตรเลย มีในที่ในเด่นสองนะฮะมีสองมาทั้งสามสูตรเลยเนาะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับก็มีเด่นสามมีเด่นสามมีเด่นสามมาสามสูตรเลยนะมันก็มาสามนะครับแล้วล่าสุดมันก็มีในที่ในสองมีสองทั้งสามสูตรเลยมีสูตรไหนบ้างมีสูตรสี่เจ็ดสามสูตรหนึ่งเก้าสองแล้วก็สูตรสองห้าสองนะครับทั้งสามสูตรซึ่งถ้ามันชนกันมันไม่ค่อยจะออกจริงๆนะอืมนะแทนที่มันชนกันแทนที่มันจะมานะครับ ชนกันหลายสูตรแทนที่จะมามันไม่ค่อยมานะงวดที่แล้วเนี่ยชนกันในที่ในนะครับเนี่ยหกสองอ่างวดที่แล้วชนกันในที่ในสองสามเนี่ยสองสามสามสองเนี่ยไม่ออกชนสามเจ็ดเนี่ยสองสูตรเนี่ยก็ไม่ออกไม่มาไม่มีนะฮะเนี่ยหนึ่งสองด้วยเนี่ยสองสองเนี่ยเนาะนะครับซึ่งในล่าสุดอ่ามันชนกันตัวไหนมันชนกันสองเก้าเอาก็แสดงว่าตัดออกนะบอกตัดออกออกซะละนะครับก็แอดบอกให้ตัดออกก็เลยไม่ซื้อนะ <laughs> อ่ะก็ตามดวงเลยแล้วกันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าเลขจะออกในตัวไหนเด้อนะครับเนาะมีสองสามด้วยนะที่ชนกันอืมอ่ะนั่นแหละนะก็ก็มีไม่เยอะนะที่ที่มันชนกันนะครับก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับแต่ถ้าถามว่าชอบในสูตรไหนนะครับชอบในสูตรหนึ่งเก้าสองนั่นแหละนะเพราะว่าครั้งล่าสุดมันเพิ่งจะเข้าไปนะครับในที่ในห้าสองนะมันอาจจะเว้นงวดมาเข้าอีกก็ได้นะครับถึงจะไม่เข้านะครับในตำแหน่งหลักร้อยเนี่ยก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะครับนี่งวดก่อนนี่สองกับสามมาสามครั้งก่อนห้ากับหกมาห้าสามกับสี่มาสี่อ่ะมาหลักร้อยสองกับสามมาสามอ่ะมาหลักร้อยเนี่ยเนาะอ่างวดนี้หนึ่งกับสองไม่มีหนึ่งสองสามสี่สี่งวดแล้วก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย เน้นวิ่งสองวิ่งสามลูดสองลูดสามนะครับลองดูแล้วกันนะลองนำไปพิจารณากันดูนะครับยังไงก็ลองไปเปรียบเทียบกันนะฮะแล้วก็ลองดูเนาะในชุดสรุปว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับ
อ่ะนะครับมาแล้วนะครับสำหรับในสรุปหวยลาวนะครับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะฮะก็ใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานได้เด้อนะครับเนาะก็จะได้โชคดีถูกหวยกันอีกนะฮะเรื่องแบบนี้เนี่ยใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะคนจะถูกเลขซื้อเลขได้ก็ถูกแม่นป่ะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้แล้วกันนะฮะสอบในวันที่ ยี่สิบนะฮะตุลาคมโอ้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะวันที่สามสิบก็วันคล้ายวันเกิดผมนะครับเนาะ ปั๊บแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวอายุ จะเข้าเลขสี่แล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ให้ไปในที่ได้เด่น สี่ ห้า หก สามในเลขเด่นสี่ตัวนี้นะฮะก็หวังว่าจะมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับหรือถ้ามันเยอะไปก็เลือกเอาตัวที่ฉันชอบเลยนะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีเลยกันนะสำหรับในแนวทางในวันนี้มาดูในชุดเด่นชุดเจาะนะฮะ ก็จะในชุดแรกก็จะเป็นที่ในสี่เก้า สี่สาม สี่หนึ่ง สี่ สอง สี่เจ็ดแล้วก็ สี่ห้านะฮะสลับในชุดเด่นสี่นะครับก็ขอให้นะครับมาเลยกันนะฮะขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับหรือใครทุนน้อยก็อาจจะชอบเด่นสี่นะก็อาจจะซื้อไว้นะครับติดไว้แค่ในชุดเด่นสี่ก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีเลยกันนะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน ชุดเด่นชุดหนึ่งนะก็จะได้ในที่ในห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด สามห้า สามหกแล้วก็สามเก้านะครับก็อาจจะออกเลขเดิมก็เป็นไปได้นะครับใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะครับหวยลาวออกเลขเดิมสามงวดติดๆก็เคยออกมาแล้วนะครับงวดที่แล้วเป็นสามห้างวดนี้อาจจะเป็นห้าสามก็เป็นได้ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในชุดนี้แล้วกันนะครับเนาะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในชุดในตัวกัน การไว้นะฮะก็จะมีในที่ในหกสอง หกห้า หกแปด หกสี่ หกหนึ่ง แล้วก็หกเก้านะครับหรืออ่ะอาจจะชอบในเด่นหกเนี่ยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในหกชุดนี้ในตัวกันก็ได้แล้วก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในแนวทางของในชุดในตัวกันนะครับเฮงเฮงมันมันปังปังกันเด้อนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในสามตัวนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในห้า สาม เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง หก ห้านะครับสามตัวในสามชุดแรกนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะเออบัญชีว่าออกโอ้ยออกแล้วไม่ได้ซื้อน้ำนะครับเนาะอ่ะติดไว้ได้น้อย พอได้ลุ้นแล้วกันนะครับแต่โอกาสเข้าก็มีมีน้อยมากเลยนะฮะอีกชุดหนึ่งเป็นเจ็ดห้าสอง แปดหกหนึ่ง แล้วก็สี่หกสามนะครับเนาะอ่ะสามตัวสามชุดนะฮะติดไว้เลยกันติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ลุ้นนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวนะของในวันนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสำหรับในที่ในสรุปหวยกันไปแล้วนะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆถูกบนล่างเข้าบนล่างกันอีกแล้วกันนะครับก็มาลองมาดูในสูตรนี้เปรียบเทียบกันด้วยนะฮะสูตรเลขวิ่งบนนะครับงวดที่แล้วมาเก้ากับศูนย์งวดก่อนมาสอง แล้วก็ครั้งก่อนอ่าแต่ไปเลยล่างนะแต่ก็ยังมาเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย ยิ่งล่าสุดเนี่ยในตำแหน่งในตรงเนี้ยมาห้างวดแล้วเนาะห้าหกงวดแล้วนี่แหละ ล่าสุด เจ็ด แปด เก้าก็ต้องเน้นเจ็ดนะก็คือจะนำในงวดที่แล้วนะครับในที่ในหลักพันกับหลักร้อยจับบวกกันสามบวกห้าได้แปด เพิ่มแต้มลดแต้มนะก็จะได้แล้วนะครับอาจจะลองนำมาจับเปรียบเทียบกันกับในสูตร สอง หนึ่ง สอง สองนะฮะงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เนี่ยในสูตรเนี้ย ซึ่งในงวดที่แล้วหลักหน่วยหลักหน่วยเดินดีมากๆเลยนะฮะสี่ตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวแล้วแต่บางงวดงวดที่แล้วชนกันในที่ในสามกับสี่ ชนสามกับสี่นะก็มาในที่ในสาม มาสาม ล่าสุดก็ชนกันสองตัวเหมือนกันเนี่ยก็ชนในที่ในห้ากับหก ห้ากับหก อ่าหรือเน้นห้าเน้นหกนะฮะ แต่มันหลักสิบนี่ชนกันในที่ในหก ซึ่งถ้าย้อนไปในหลักสิบในสูตรเนี้ย สูตรสอง หนึ่งเนี้ยเข้าหลายงวดแล้วนะฮะ สอง หนึ่งไหมอ่ะมีสอง สาม เก้า ศูนย์อ่ะไม่ใช่นะครับไม่ใช่สูตรสอง หนึ่งเออสูตรสอง สอง สูตรสอง สองนี่เข้ามาสิบงวดแล้วในหลักสิบเนี่ยสองตัว สี่กับห้ามาห้า ห้ากับหกมาห้า ห้ากับหกมาหก หกกับเจ็ดมาเจ็ด แปดเก้ามาเก้า ศูนย์หนึ่งมาหนึ่ง ห้าหกมาหก แปดเก้ามาเก้า สามสี่ก็มาสี่นะครับ เจ็ดแปดมาแปดนะฮะแล้วก็แปดเก้าอ่ะนั่นและไม่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดติดๆนะฮะที่ตัวเด่นเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวสิบงวดแล้วฮะที่ยังไม่หลุดเข่าเดินดีเข้ามาตลอดแล้วล่าสุดก็ต้องเป็นในที่ในห้ากับหก วิ่งห้าวิ่งหกหรือจะมาจับกันกับในตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ อืมถ้างวดที่แล้วจับกันก็ ห้า ห้า ศูนย์เออก็ไม่แน่อาจจะถูกสามตัวก็ได้เนาะ เนาะเออลองจับห้า หกกับ เจ็ด แปด เก้าอ่ะในนี้ก็มีเจ็ด แปดด้วยเนาะ หรือว่าสูตรนี้จะเข้าอีก อ่ะไม่แน่นะถ้ามันได้เข้าแล้วเนี่ยมันเข้าต่อเนื่องนะครับเนี่ย ถ้าได้เข้าแล้วก็เข้าต่อเนื่องสามงวดสองงวด อ่ะเข้าไม่ต่อเนื่องก็มีนะฮะ นั่นแหละนะล่าสุด สูตรสองสองนะสูตรสองสองก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองนำไปลุ้นนะฮะลองลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับสลับในที่ในหวยลาวล่าสุดนะนี่ในงวดที่แล้วนะให้ไป เนี่ย ก็ถ้ามันเยอะเลือกเอาตัวที่ชอบแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ให้ไปหกชุดเด่นเก้าก็มีหกชุดเด่นสามเด่นสี่ก็มีหกชุดนะเด่นหกก็มีหกชุดเหมือนกัน นะครับเนาะเนี่ยในตรงเนี้ย อ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะใครถูกหวยใครโชคดีนะฮะช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าถูกหวยหรือไม่ถูกอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะถ้าถูกหวยก็เมนต์มานะครับจะได้มีกำลังใจเนาะว่าอย่างน้อยๆที่ผมทำไปเนี่ยยังมีคนถูกหวยยังมีคนโชคดีกันอยู่นะครับที่ผมทำไปเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ